สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่กทมวันนี้นะคะ เราจะมีการถ่ายทำ
ไปไหนดี
EP
ส่งยังแบดแซดยังบง
ไปค่ะ
เออโยนหน่อย มีการแสดงโชว์คณะตลกหน้าดรีมเวิลด์ค่ะสำหรับ
Last Christmas I give you my heart but
I gave you รอลุ้น EP นี้สนุกโคตรโคตรเย้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ดรีมเวิ
พี่บอลเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะคะ
ลด์ แขกรับเชิญคนนี้เป็น special guest สุดๆที่สุด
ที่สุดอ่ะคนเนี้ย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในรถของ Special Guest ของเราวันนี้แล้วค่ะ จ้า ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเอาเฮ้ยก้อยนัดดี เอาโฆษณาพาเบอร์ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลีฟโอปอป๊อปค่ะ จากปกติรายการที่ดูอะค่ะเราก็ติดตามรายการเพื่อนเนาะเราก็ดูรายการเพื่อนเฮ้ยมันแบบเป็นสาววัยใสวัยกระต่อแบบอ้ออย่างเงี้ยแต่พอแบบมีเรามาอยู่มันกลายเป็นเงี้ยชิงร้อยชิงล้านนะ
ที่เรากำลังจะไปเรามีสปอนเซอร์ด้วย
สปอนเซอร์จาก
นะคะ
นี่เพื่อนเราก็ซื้อมาจาก
แอป Klook นะคะเฮ้ยเข้าไปดูบัตรแบบว่าถูกมากเลยนะ ถ้าไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์อ่ะมันจะไม่ใช่โปรโมชั่นอ่ะซื้อในเว็บแล้วก็ใช้ login Gmail เอาอะไรอย่างเงี้ย
นี่แอปพลิเคชัน Klook นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้หมายถึงแปะ IG เราอะ
แปะ ไม่ต้องแปะค่ะ PALAGOP อ๋อปลากอปลากอปลากอ อันเนี้ยพอได้สปอนเซอร์ได้เลยสปอนเซอร์เข้าอีกเข้าใจเปล่าเราจะได้ไปอีกเราก็จะได้ไปซื้อเมมซื้อกล้องซื้ออะไรให้มันแบบ จริงๆจังๆเนาะขอสปอนเซอร์น้ำมันด้วย เชลปตทบางจาก
เข้าได้หมด
เข้าหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
subscribe
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ติ๊ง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 
ไม่มีที่กดอีดอกทำเองติ๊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 ง มันหูบอก สีอื่นไป
ละมึงอ่ะไปเล่นที่อื่นไหม
ก็คงไม่ทน เอา
มาลองผิดค่ะมา
ก็ไม่เอาละก็ไม่ต้องซื้อกินแบบนี้
ส่งยังแบด
แซดยังบง เฮ้ยแว่นกูมีอีกอันหนึ่งนะ
เอามาทรงไหน
มีทรงเดียวไอ้สัตว์ทรงอย่างแบด
ว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบง แซดยังบงเฮ้ยใส่สะบง ใส่สะบง
ส่งยังแบก ยังมองเธอไม่อินกับผู้ชายแฟน
เธอไม่รักฉันก็ไปสวดมนต์ หน้าหมอ
ส่งยังรักแต่ยังปล่อยเธอไม่อินกับ ตามไปด่ามันได้ใน IG นะคะ ไปบูลลี่มันได้ IG เลย นี่ตอนนี้เรากำลังจะใกล้ถึงแล้วเหลืออีก
ฟังไงกันดีอะ
ประมาณ8กิโล
เลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นเฮ้ย อย่าเป็นสนกับเราเยอะเฮ้ย ไป
ไป energy เยอะ
หลังลงเครื่องเล่น
เดี๋ยวรอ
เริ่มเลย ไปค่ะ
เออโยนหน่อย
เป็นขบวนต้อนรับก่อนเข้าดรีมเวิลด์นะ
มีการแสดงโชว์คณะตลกหน้าดรีมเวิลด์ค่ะสำหรับทริปนี้
ตอนนี้ค่ะก็มาถึงดรีมเวิลด์กัน
หอบเวอร์เหมือนเดินมา
เราเดินมานะคะ
เราเดินมานะคะ
เราเดินจ้ะ
ราชโยธิน นี่บัตรมาจาก
บัตรโอ้โห
บัตรเอาอวดประวัติจากแอปพลิเคชัน
ครู ครูของครูเนี่ยบอกว่าไม่ต้องต่อคิวรับบัตร
ใช่
แล้วก็ใช้
เราสแกนได้เลยปะ
อุ้ย QR code นี่
อุ้ยคือเราอ่ะจะต้องไป แลก ที่ห้องประชาสัมพันธ์ก่อน
เราซื้อผ่านแอปนะ เราก็จะเข้ามา ที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็เอา QR code มาแจ้งเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไป
เสียงปิด
เราได้แล้วใส่ โชว์หน่อยเพื่อนได้แล้ว เราจะไปถ่ายรูปที่บ้านยักษ์ก่อนใช่ไหมทางเข้าไป แล้วก็สุดสายก็มีพวก Raptor ทอร์นาโด
เครื่องเล่นนี้เขาบอกว่าแบบเสียว
เสียวที่สุดเดี๋ยวเราจะส่งโอปอลกับป๊อปไป
แหม
อุ้ยข้างในก็แบบบรรยากาศดีคนเยอะนี่ไง
แบบ
จุดแรกได้อยู่ได้อุ้ยเขามีตุ๊กตาตัวใหญ่นี่ก็จะมีเด็กๆเนาะคนเข้ามาก็เยอะแยะไปทางนี้แล้วกัน ไปแล้วนี่ไงดรีมเวิลด์ เย้
ฮเย ฮเย
ตอนนี้ถึงข้างในแล้ว มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบ ให้อารมณ์เหมือนอยู่แบบชาวต่างชาติแบบมาไปสวนสนุกเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่นะ นี่มันก็จะมีโซนของ Water Fun เด็กๆเขาเล่นกันเราไม่เล่น
ใช่ มันเป็นเครื่องเล่นของเด็กน้อย
เราจะไปเลยที่มันเสียวเท่านั้น โอ้ยดูน่าเล่นมาก
เขาไม่เล่นกันกระจอกมาก
แล้วดูคนที่เล่น
คนเด็กๆเล่น
มันค่ะตัวนี้ก็จะเป็นโซน cable car ที่เขากำลังต่อแถวกันอยู่ นี่
เขาเรียก cable car เราเรียกกระเช้า มันจะอ้อมๆไปทั่วดรีมเวิลด์เลย
นี้ ก็สำหรับคนที่แบบมีลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้นน่ากินมาก นี่เราจะเดินไปไหนกัน
กางแผนที่หน่อยไหม
กลางแผนที่เนาะ
เขาก็จะบอกเราประมาณหมดเลยว่าเขาจะปิดเครื่องเล่นอันไหนบ้าง
ตอนนี้เครื่องเล่นที่ปิดมี3เครื่องเล่น
เครื่องเล่น KFC น่าไปเล่นเนาะ น่าไปเล่นวิงแซ่บอ่ะ หิว
เราไปบ้านยักษ์กัน
จะพาปอไปลองใส่รองเท้าในบ้านยักษ์
ตอนเด็กๆอะลงได้ทั้งตัวเลยแต่ตอนเนี้ย
แต่ว่า
<laughs> ไม่แน่ใจละ เอ้าไม่เห็นมีลูกยักษ์อยู่หน้าบ้านเลย
แต่เขามีถั่วนะ
โคตรใหญ่
นี่ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านยักษ์แล้วใหญ่มาก
อุ้ยรองเท้ากูขาวด้วยอ่ะ
ไหนลองใส่ป๊อปลองใส่ลองใส่
ว่าดิมันควรเป็นสีอะไร
นี่บ้านยักษ์ รองเท้ายักษ์ขาดเหรอ
หายใจด้วยมึงได้ยินไหม
ป๊อปเข้าไปอยู่ในรองเท้านี้ให้หน่อยดิ อันนี้เท้า อันนี้เท้าโอ้ถ่ายรูปไปด้วย ไปรีแคปน้องอุ้ยสวยมาก ทำไมป่าไปต่อไปต่อ วันนี้คนจะเยอะอุ้ยตรงนี้ก็คือที่นั่ง นี่เก้าอี้ มึงอันนี้อะไรนะที่เราพูดกันที่ตอนอยู่ดอย
อ้าว
ของเปรตของเปรต นี่เขายังไม่ให้ปิ่นเก้าอี้นะ
ขวาไป
หนึ่งสองสามแต่ว่า
สองค่ะตื้อตื้อ ตื้อ
มึงบอกซ้ายขวาซ้ายแล้วกันพอ
หนึ่งสองสามซ้ายขวา สองซ้ายขวาแต่นี่เราหันไม่ได้
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาข้างในแล้วเตรียมพร้อมจะไปเล่นอุ้ยวันนี้ไวกิ้งปะเนี่ย
ไม่โฟกัส ใช่อุ้ย เราจะไปเริ่มเล่นเครื่องเล่น
อันนี้ roller coaster ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่กูอยากเล่นไอ้ roller coaster เอ้ยได้
เอาไหมเอานี้ก่อนเลยไหมก่อน
มึงมันลองไหมอ่ะ
มันสนุกนะ
เอ้ยแต่มันสนุก
เคยเล่นแต่ว่า
นี่เออ
มึงมันต้องกรีดนะเว้ย ถ้าไม่กรีดมันจะเวียนหัวอยู่นะ ผมกูทรงเหมือนพระพุทธเจ้า
ก็คือตอนนี้
เราเล่นอันนี้อยู่ Sky Coaster แต่เขาเล่นกันเงียบมากเลยค่ะ ไม่กรีดไม่แบบ
เออ
เดี๋ยวรอดูตาฉันขึ้นฉันจะกรีดให้ข้างล่าง
เออ
ให้มันตกใจว่าเฮ้ยเขาโดนอะไรเขาโดนอะไรกลับอ่ะ
เออ
แล้ววันนี้เขามีใส่อะไรกันมันไม่รู้สีเหลือง เหลืองทั้งสวนสนุก
เราก็มาแบบ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน เจอกันดิ
เออเจอกัน
เจอกันค่ะ เหมือนคนใช้เนาะ
อุ้ยมันจะเล่นกันแล้ว มึงเป็นไงบ้าง
เจ็บคอ
ยังอยู่ดีอยู่ปะ
ไม่ไหวเลย
เจียตั้งแต่แบบ
ยังไม่ขึ้น แอบแค่ไถ่ๆขึ้นนิดเดียวอะกูคิดก่อนแล้วเป็นยังไงบ้างคะป๊อป
ไม่ได้แบบ อะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าคนก็หยุดดูทั้งสวนสนุก เพราะว่าเรามี acting ที่ดี
กรีดค่ะกรีดสุดๆเขาเริ่มแล้วค่ะ คนนี้คืออีนี่ค่ะ คนนี้
เอามา warm เสียงเรามาบุกนะ เวียนหัวดีจะอ้วก
นี่ ยังไงคะ จะไปเล่นเหรอ เดินไป เดินไป ฮะ
หลวมแต่ออกตัวเลยสัตว์
กูเข้าใจแล้วมือกูสั่น
มึงหลับตาทำไมอ่ะ
กลัวไงไอ้เหี้ย
มือกูสั่นเหมือนมึงละ
มันเหมือนจะตีกลับ
เข้าใจกูหรือยัง
มันเหมือนจะตีกลับมา
กูว่าสภาพแบบนี้
เริ่มเลย
มึงของกูหลวมอ่ะ กูไม่ไหวแล้วกับทอร์นาโด เป็นซึมเศร้า
สติเหมือนแบบ
สติไม่อยู่ใน
หลุดออกไปแล้วอะ
สบายสุดๆสบายสุด
เอาเลยเริ่มเลย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยโอ้ยเอาแล้วบอกเอาแล้วบอก
เพลงมาแล้วมึง
ได้หมดแล้วนะ ได้หมดอยู่นะ
เย่
ดูหน้าคนข้างหลัง
เป็นไงบ้างคะ
เมื่อเช้าคือครื้นตอนนี้
ตอนนี้อมอ้วกจ้า
คือ ครึ้ม
ก็คือตอนนี้เราไปเล่นอะไรมาที่แบบน่ากลัวที่สุด
ทอร์นิโด
มันไปเล่นทอร์นาโดมาก่อน แล้วก็
แล้วก็ต่อด้วย
พาราโดคือแร
โอ้
แบบบัมแรปเตอร์
ปเตอร์แรปเตอร์
จะอ้วกจริง
ตอนนี้เรามาทำอะไรที่มันแบบ
น่ารักมุมิง
น่ารัก
แล้วก็คือเวลาไปเล่นน่ะเขาปกติเขาเล่นแบบ2 นาที1 นาทีเนาะเวลารอบที่พวกมีพวกกูอ่ะขอแบบเขา
เล่นนานๆ
ขอ3 นาทีจ้า
ไม่ไหวจริงเหนื่อยมากเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในเป็นอะไรนะ
จะอ้วกอ่ะ
snow
โอ้บ้านหิมะ
เราจะหนาวไหมอ่ะมันไม่จะสบายเราหรอกแค่นี้มันแบบชิล
no แค่นี้ก็ชิวๆ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างใน เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
ทางเข้าเขาก็จะแบบแจกนี่ถุงเท้าให้
ถุงเท้านี่ถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า
อ๋อแล้วก็บ้านหิมะเนี่ยสามารถเข้าได้แค่หนึ่งครั้งเขาก็จะมีแบบ
มึงหิมะ
ใช่เขาก็จะติด wristband ลอยแล้วแล้วข้างหน้ามีที่ฝากของด้วย
เขาก็จะมีจุดรับฝากไว้ให้ด้วย
เฮ้ยแต่ว่าดีมากข้างในแบบเย็นๆไปเล่นเครื่องเล่นมาร้อนๆอ่ะแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยเย็น
โอ้สบายมากเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปรอรับ
เสื้อโค้ทกับรองเท้าแล้วก็เดินไปเล่นข้างในกันแบบมุ้งมิ้งแบบน่ารักมาก
แบบใสๆ
คนข้างหลังเขาดูเงียบๆนะคะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ดูตาลอยๆอ่ะ
รู้สึกไม่ค่อยดี <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่ทอร์นาโด
ขอเทียบภาพตอนที่อยู่ในรถตอนที่มันคึกคักหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวตัดภาพ
แปะภาพมันไว้ตรงนี้นะคะ
เปลี่ยนรองเท้าแล้วนะฮะ
ก็ได้เสื้อโค้ท
หนาวอ่ะ
มีเสื้อโค้ทแล้วก็มีรองเท้า
ชุดมึงแบบเหมาะกับการมาที่หนาวมากไม่ไหวแล้ว
แต่ใส่เกิบโอ๊กนะ
ใส่เกือบโอ
เสื้อโค้ท
เกือบโอมึงพร้อมยังอุ๊ย
เอ้ยตอนนี้กำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว
มามึงกูหนาว
เริ่มหนาวแล้วเหรอ
พี่ชาย อุ้ย
ตอนอุ้ยหนาวจริง
โอ้โห
บอกเลยได้ปะ
หนาวจริง อุ้ย
หนาวจริง
คุณทำความหนาวได้นานแค่ไหนอุ้
กูว่ากูตายอ่ะ
ยมึงหนาวมากมาหมวกอะนะ
อุ้ย อุ้ยน่ารักมาก
พี่ดอกทำไมใครไม่บอกว่าเขาไม่มีกางเกง พี่ชาย
ไปจับหิมะหน่อยป่ะไปจับหิมะ
หนาวจัง
ไปได้ตรงนู้น
ดูกางเกง ขี่กวางได้ไหม
ได้ไปดิไปดิไปดิ
หนาวมาก หนาวมาก
มีหิมะ มีหิมะตกด้วย
Last Christmas I gave you my heart but the very next day
I gave you my กูอยาก
Christmas โอ๊ย
I gave you my
หิมะลงตา
คาร์ดิบีเหรอ
I'm so hot so fucking
ตอนนี้ก็คือ-5 องศาหนาวไหม มีคนถ่ายรูปให้นี่น่ารัก แม่มอส
ไปค่ะ 1 2 โพส
วาย
รูปถังขยะ โอ้ไป ตอนนี้เราไปเล่นกี่เครื่องแล้ว ดูสภาพหน้าเพื่อน
น่าจะ5นะ5เครื่องมี roller ฮะ
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดแล้วก็รถบัม เอ้ยไม่ใช่รถบัมไอ้นี่แรปเตอร์แล้ว
แรปเตอร์
ก่อน
อวกาศแล้วก็บ้านยักษ์แล้วก็เมืองหิมะ6อย่าง
อวกาศ ก็
สภาพเป็นยังไง
เป็นแบบนี้
ก็
สภาพ
ไม่ไหว
เสียงก็คือแหบแล้วตอนมานี่เสียงสดใส
คุณเสียงไปที่ไหนคะ
ตอนกลับเนี่ย ก็หายตั้งแต่ทอร์นาโดแล้วอ่ะ
ทอร์นาโดทำชีมาลองก่อน
อุ้ยสนุกสนุกทุกอัน
เดี๋ยว สนุกมากต้องลองมาเนาะแล้วก็ซื้อตั๋วผ่าน
ครูนะคะ
สบายเลยเนาะฟูกงานซื้อผ่านสำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อน
สบาย
ใช่
เนาะเดี๋ยวพาเพื่อนไปพักก่อน
ขอไปหาอะไรกินก่อนให้มันแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
กระดิ่ง
ใช่กริ๊ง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 ให้สะสมกันที่ กดไป
ไป
โอเคค่ะเจอกันบ๊ายบาย
เจอกัน คลิปหน้าบ๊ายบาย
เป็นยังไงคะ
เสียง
อยากกรี๊ดแต่เสียงออก
ได้แค่นี้ เป็นไงฝั่งโน้น ซาวเสียงฝั่งโน้นหน่อย
ดี
อุ้ย เย
กรุณาเอาแผ้นที่กลับมาให้ด้วย
ไปไหนดี
EP 3 เรามี Special Guest ค่ะ
โอ้
คือคนนี้
เปิดคลิปเหงามากค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้เปิดคลิปค่ะ อันนี้เป็น teaser เฉย เจอกันค่ะ
ประเทศอะไรอ่ะ ประเทศอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยคุณ ประเทศอะไรอ่ะ Last Christmas and break my heart but the very next day
ถ่ายแล้ว
ก่อนนะหนึ่งสองสี่เอ้าบอกไปด้านนู้น
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีฮะ
ไป เฮ้ยกูว่าตรงนี้มีที่จอด
ตายเลย